คนสำเร็จไม่เคยมีใครเลยที่ไม่เคยล้มเหลวมาก่อน แต่ความล้มเหลวของเขาเนี่ยมันทำให้เขารู้ว่าเขาใกล้ความสำเร็จแล้ว ทุกๆครั้งที่เขาล้มเหลวนะ และมันก็ทำให้เขาประสบความสำเร็จด้วย เพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าเขาเนี่ย ไม่เคยล้มเลิก ถึงวิธีการของเขามันจะทำให้ตัวเขาล้มเหลวเนี่ย เขาก็รู้ว่าก็ล้มเหลว แต่เขาจะหาวิธีการใหม่เพื่อที่จะประสบความสำเร็จ และวิธีการใหม่ๆนั้นน่ะ มันก็อยู่ในความล้มเหลวของเขานั่นแหละ เขาเรียนรู้จากความล้มเหลวของตัวเอง แล้วสร้างวิธีการใหม่ขึ้นมา เพื่อที่จะประสบความสำเร็จ คุณรู้ไหมเวลาที่คนเราล้มเหลวเนี่ย ไอ้ความสำเร็จเนี่ยมันอยู่ ใกล้ๆกับความล้มเหลวนั่นเอง มันจึงเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของแต่ละคนไง บางคนเนี่ยล้มเหลวแล้วล้มเลิก ก็ไม่ถึงความสำเร็จ ก็กลายเป็นคนล้มเหลวไป ส่วนคนที่เขาล้มเหลวแต่เขาไม่ล้มเลิกเนี่ยเขาก้าวข้ามความล้มเหลวนั้น ก้าวมาอยู่ในฝั่งของความสำเร็จ มันเลยทำให้เขาประสบความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะล้มเหลวกับเรื่องอะไรก็ตามนะ ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ อย่างเดียวเลยที่คุณต้องทำคืออะไร คุณอย่าล้มเลิก คุณอย่ายอมแพ้ คุณต้องก้าวข้ามความล้มเหลวนั้นมาให้ได้ มันจะล้มเหลวหนักหนาแค่ไหน คุณจะล้มจนคุณสะบักสะบอมแค่ไหนเนี่ย คุณต้องเรียนรู้จากความล้มเหลวนั้น แล้วก็หาวิธีการใหม่จากความล้มเหลวนั้นนั่นแหละ เพื่อจะประสบความสำเร็จ บางทีอะ เส้นทางของความสำเร็จของคนเราเนี่ย มันไม่เหมือนกันหรอก เราต้องเรียนรู้จากความล้มเหลวให้ได้ และหาวิธีการใหม่ๆที่มันเหมาะกับเรา เพื่อความสำเร็จของตัวเราเอง คนทุกคนเนี่ยอยากประสบความสำเร็จหมดเลย แต่สิ่งหนึ่งที่มันแยกคนสำเร็จ กับคนล้มเหลว ก็คือ เขาล้มเลิกมันไปซะก่อน คุณลองนึกภาพดูนะ วันนี้ถ้าคุณแบบเฮ้ยกำลังแบบฟิตหุ่นกำลังออกกำลังกาย เพื่อที่อยากจะหุ่นดี อยากจะดูดี อยากจะสุขภาพดีเนี่ย คุณทำจนแบบมันเหนื่อยแล้ว โอ้โห มันก็ยังไม่ลด สุขภาพก็ยังไม่ดี อีกนิดเดียวอ่ะ แบบไขมันมันจะละลายแล้ว สุขภาพมันจะดีแล้ว โรคภัยมันจะกระเจิดกระเจิงไปแล้ว แต่คุณไปล้มเลิกมันซะก่อนอ่ะ มันก็เหมือนคุณเนี่ยอนุญาตให้สิ่งเหล่านั้นที่คุณไม่ต้องการ หรือว่าความล้มเหลวเนี่ยมันอยู่กับคุณ ถ้าคุณอนุญาตให้ความล้มเหลวมันอยู่กับคุณ คุณก็แค่ล้มเลิกมัน แต่ถ้าคุณไม่อนุญาตให้ความล้มเหลวมันอยู่กับคุณ แต่คุณอนุญาตแค่ความสำเร็จ เท่านั้นเนี่ย คุณต้องไม่ล้มเลิกมัน